สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว ปิยบุตรฟันธง ลากยาวยุบสภา ประยุทธ์ฝันอยากเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปก ปิยบุตรเชื่อ รัฐบาลประยุทธ์ ลากยาวยุบสภาปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชี้ แรงกดดันจะเพิ่มขึ้น หลังคลอดกฎหมายเลือกตั้ง และกฎหมายพรรคการเมือง นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การเมืองในปี หกห้า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จะอยู่ครบเทอมหรือไม่ โดยบอกว่า หลายคนมองกันว่าปี หกห้า จะมีการยุบสภา แต่ตนเห็นต่าง เพราะ หนึ่ง กว่ากฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้งจะผ่านรัฐสภา ซึ่งสภารอบนี้จะปิดสมัยประชุมในเดือนกุมภาพันธ์ เขาคงเอาวาระหนึ่งเข้าไปก่อน และตั้งคณะกรรมาธิการ ซึ่งถ้าไม่ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ กว่าจะมาโหวตกันก็ปลายเดือนมิถุนายน แต่ถ้าตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ก็จะโหวตเดือนเมษายน และต้องรอลงพระปรมาภิไธยอีก ซึ่งตนคิดว่ากว่าจะมีกฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้ง ก็ในช่วงเดือนมิถุนายน สอง เมื่อถึงเดือนมิถุนายน ตนเชื่อว่าอย่างไรรัฐบาลก็ต้องลากไปให้พรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมาให้ได้ก่อน และ สาม พลเอกประยุทธ์ฝันอยากเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกด้วยตนเอง นายปิยบุตรกล่าวต่อว่า ดังนั้น สาม กรณีนี้ ตนคิดว่ารัฐบาลจะลากไปให้ได้ แม้อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างพอหอมปากหอมคอ แต่พอถึงเวลาก็จะถูลู่ถูกังลากกันไป กว่าจะยุบสภาได้ ก็น่าจะเป็นปลายปี หกห้า ซึ่งก็เกือบครบเทอมแล้ว จึงไม่ต่างอะไรกับอยู่ถึง หก มีนาคม หกหก อย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าแรงกดดันจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอน หลังกฎหมายเลือกตั้งผ่าน แต่เชื่อว่าเขาจะประคองไปให้ได้ และยุบกันได้ในช่วงปลายปี สถานะของธรรมนัสพรหมเผ่า กับบารมีประวิตรวงษ์สุวรรณ การดำรงอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับแต่เดือนกันยายนปี หกสี่ น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง การดำรงอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ยิ่งน่าทึ่ง มาถึงณเดือนมกราคมปี หกห้า ปฏิบัติการณเดือนกันยายนปี หกสี่ ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เหลือเชื่อในทางการเมือง เหลือเชื่อ เพราะไม่เพียงแต่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า จะถูกมองและประเมินว่ากำลังใช้บารมีในทางการเมือง เพื่อบ่อนเซาะและโค่นล้มนายกรัฐมนตรี ภายใต้กติกาแห่งรัฐธรรมนูญ ทั้งๆที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งๆที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ อันเป็นพรรคแกนนำของรัฐบาล ในเดือนกันยายนปี หกสี่ นายกรัฐมนตรีจึงอาศัยอำนาจมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกำหนดเป้าหมายจะกดดันและรุกไล่ให้พ้นไปจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ โดยอำนาจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามารถปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากความเป็นรัฐมนตรีได้ แต่ไม่สามารถปลดจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ คนที่ออกมาปกป้องร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จนเดือนมกราคมปี หกห้า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ยังอยู่ แม้จะมีความพยายามเปิดปฏิบัติการ หก รัฐมนตรี จากการสมคบคิด ณ ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ทำอะไรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่ได้ การปะทะระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ยังจะเป็นปมร้อนแรงของการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำถามที่ยังไม่มีคำตอบก็คือ เหตุปัจจัยอะไรทำให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สามารถยืนหยัดโต้กระแสกดดันจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่ได้อย่างแข็งแกร่งและมั่นคง เป็นเพราะการหนุนเสริมอย่างแน่วแน่และเด็ดเดี่ยวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นหรือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงมิอาจหักร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ